กวางน้องกวางน้องกวางมามามาลูกกวาง พี่สีจะ <laughs> อุ้ยอวบอวบระยะสุดท้ายพี่ๆเพื่อนๆยิ่งมาเจออาหารบ้านๆนะแต่พี่สีไม่ชอบกินขนมหวานแค่นั้นเอง มีใครมั่งใส่รองเท้าแตะทำกับข้าว โอ้โหพี่สีมาอยู่บ้านทำตัวแบบบ้านๆที่สุดเลยพี่ๆเพื่อนๆแบบไม่แคร์สื่อ นี่ค่ะพริกเรายังไม่ต้องใส่นะคะเราจะโขลกอันนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆ โอ้น้องดาน้องดาไปพักผ่อน น้องส้มไปพักผ่อนได้แล้วต่างประเทศตอนนี้น่าจะดึกแล้ว นี่ค่ะพี่เพื่อนๆนี่พอโขลกได้หยาบๆเราก็จะเอาพริกลงนะคะ ปีหน้าจะไม่ได้ซื้อพริกกินนะคะพี่เพื่อนๆพริกพี่สีเริ่มตากแล้วนะคะ ข่าตะไคร้ ข่าบ้านพี่สีเริ่มได้ขุดแล้วนะคะ นี่คือข่าที่ปลูกปีนี้ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ข่าปลูกปีนี้ สิ่งที่ได้ซื้อมี กระชายเดี๋ยวพี่สีต้องไป หากระชายต้นกระชายมาปลูกนะคะ กระชายพริกไทยอ่อนอีก2อย่าง นอกนั้นบ้านพี่สีมีครบหมดทุกอย่างหาพันธุ์มาครบหมดทุกอย่างค่ะพี่ๆเพื่อน แม่นางแม่นางมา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  ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะนี่อาหารมื้อเย็นของพี่สีจริงๆนะคะ เดี๋ยวต้องแกงให้เสร็จก่อนที่ลุงจะกลับมานะคะพี่เพื่อนๆ ทำไมพี่สีไม่ใช้เครื่องบด เพราะว่าเราทำไม่เยอะเราแกงไม่เยอะนะคะพี่เพื่อนๆเรากินเฉพาะในครอบครัวแค่หม้อเดียว หม้อเดียวก็ตักแจกไปทั่วแล้วค่ะ วันนี้กับข้าวของชอบของลุงนะคะพี่ๆเพื่อน แกงป่าเนื้อ นี่ค่ะในครกนี้ก็มีข่าตะไคร้ ผิวมะกรูดกระเทียมหอมแดงยังไม่ได้ใส่นะคะเม็ดผักชีพี่ๆเพื่อนๆโขลกให้ละเอียด แล้วก็พี่สีโขลกทั้งปีเลยเหรอคะไม่ทั้งปีหรอกเดี๋ยวก็ละเอียดเพราะว่า ครกของพี่สีเป็นครกอัจฉริยะ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อน เป็นครกอัจฉริยะโดยเฉพาะเปลือกมะกรูดนะคะต้องโขลกให้ละเอียดนะคะถ้าไม่โขลกละเอียดจะขมนะคะพี่สีจะบอกให้ ต้องโขลกตอนนี้หอมพริกแกงมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนยังไม่ทันแกงก็หอมแล้วโอ้ มหอม ใครที่โขลกพริกแกงไม่เป็นจะบดเอาแล้วก็เอามาโขลกอีกซ้ำอีกก็ได้นะคะพี่เพื่อนๆเคยแกงป่า เดี๋ยวนี้อังกฤษอ้าวอยู่อังกฤษใช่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  กำลังกินเดี๋ยวไปดูด้วย เห็นไหมบ้านน้องส้มนี่ ตอนนั้นที่เราได้รางวัลจาก ท่านประทูพร้อมกันนะคะ หากันเฮลั่นเลยสองคน ตั้งแต่ทำช่องมานะคะพี่เพื่อนๆได้พร้อมกัน โอ้โห ตอนนี้ร้อนอบอ้าวนะคะพี่เพื่อนๆนี่ค่ะพี่เพื่อนๆเราโขลกเสร็จแล้วละเอียดเสร็จแล้วเอาแต่แล้วแต่ใครจะโขลกหยาบหรือไม่หยาบหรือจะละเอียดก็ใส่ หอมแดงลงไปนะคะ ใส่หอมแดงลงไป ใครที่มาทีหลังนะคะถ้า ไม่เห็นพี่สี ใครที่ อยากจะตำน้ำพริกแกงป่าเป็นนะคะให้ไปย้อนชมนะคะในไลฟ์สดพี่สีนะคะ นี่ค่ะตำแค่บุบบุบบับบับก็พอนะคะ ตำแค่บุบบุบบับบับแล้วก็ใส่กะปินะคะ อันนี้กะปิมาจากชลบุรีนะคะพี่เพื่อนลุงซื้อมาฝาก เพราะเขาอยากกินแกงป่าเขาถึงซื้อกะปิมา แล้วก็บอกว่า ให้ทำแกงป่าให้กินเพราะว่า แกงป่าถ้าไม่ได้ใส่กะปิถ้าเราใส่ปลาร้ากลิ่นเขาก็จะเพี้ยนนะคะพี่เพื่อนๆไม่ใช่แกงป่าภาคกลางนะคะ พี่สีก็จะโขลกแบบนี้นะคะพี่เพื่อน